สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing กับปอมชาริดาพรหมโยธีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาติดตามกันต่อนะคะ เรื่องของการล้มละลายของบริษัทที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆบริษัทนะประกาศล้มละลายกันเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่ทางฝั่งของเยอรมนี ทางฝั่งของสหรัฐก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ล่าสุดนะคะ farnchaise Pizza Hut ที่ใหญ่ในสหรัฐเนี่ยประกาศล้มละลายค่ะ ใช่ค่ะ ได้ยินไม่ผิดนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะที่ทำให้แบรนด์ farnchaise ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจึงประกาศล้มละลาย ทั้งๆที่ธุรกิจเนี่ยน่าจะไปได้ดีนะคะในช่วงการระบาดของโควิด -19 จากการส่งบริการอาหารแบบ Delivery วันนี้ปอมจะมาแชร์เรื่องเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนการระบาดโควิด -19 นะคะพิซซ่าฮัทเนี่ยต้องต่อสู้อย่างหนัก แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือผู้ชนะจากการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภค ช่วงการระบาดของไวรัส มื้ออาหารค่ำช่วงปิดบ้านเมืองไม่ให้ออกไปไหนทำให้การรับประทานอาหารสั่งแบบ Delivery และการซื้อกลับบ้านเป็นสิ่งที่ปลอดภัย ส่งผลให้ร้านอาหารพิซซ่าในเครือมียอดที่เติบโต Yum Brands Inc. บริษัทแม่ของพิซซ่าฮัทก็รายงานนะคะว่าในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมพิซซ่าฮัทเนี่ยมียอดขายจากการส่งอาหาร และจากที่ลูกค้าซื้อกลับบ้านเนี่ยสูงที่สุดในสหรัฐในช่วง 8 ปีที่ผ่านมาเลยค่ะ โดยยอด Same Store Sales นะคะหรือว่ายอดขายสาขาเดิมเนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปลายเมษายนจนถึงพฤษภาคมค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะการซื้อกลับบ้านหรือว่าสั่งอาหาร Delivery ของผู้บริโภคเนี่ยไม่เพียงพอที่จะช่วยพยุง NPC International Inc. ซึ่งเป็นเจ้าของ farnchaise ร้านอาหารพิซซ่าฮัทในสหรัฐ และล่าสุดค่ะ ได้ยื่นขอความคุ้มครองการล้มละลายเมื่อวันพุธที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากที่การชัตดาวน์ปิดเมืองจากโคโรนาไวรัสได้ซ้ำเติมชื่อเสียงที่ลดลงของแบรนด์ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนี้ NPC International นะคะเป็นเจ้าของ farnchaise ร้านอาหารหลาย ๆ รูปแบบที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ นับตามสถานที่ตั้งนะคะ โดยบริษัทเนี่ยตั้งอยู่ที่ลีวูด แคนซัส เปิดดำเนินการครั้งแรกในปี 2505 แล้วก็เป็นชุมชน farnchaise หลักเลยนะคะของพิซซ่าฮัทจากที่มีรายงานของ Bloomberg นะคะบริษัทเนี่ยได้พยายามหาที่ปรึกษาแผนฟื้นฟู ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยร้านอาหารมากมายทั่วประเทศเนี่ยนะคะได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยค่ะ จากการปิดล็อกดาวน์นะคะของสหรัฐที่พยายามจะสกัดกั้นการระบาดของโควิด -19 NPC นะคะเป็นเจ้าของพิซซ่าฮัท 1,225 แห่ง Wendy's นะคะอีก 385 แห่ง มีพนักงานประจำอีก 7,500 คน พนักงานล่วงเวลาอีก 28,500 คน และดำเนินการใน 30 รัฐค่ะ โดยผู้บริหารของ NPC นะคะกล่าวว่าตั้งใจจะรักษาร้านที่โคลอมเบียเอาไว้ และจะยังคงจ่ายเงินให้กับพนักงาน แบรนด์พิซซ่าฮัทเองนี่นะคะยังเผชิญกับความท้าทายจากการเพิ่มขึ้นของคู่แข่งมาหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็ผลกระทบนั้นเห็นได้ชัดนะคะ จากผลการดำเนินงานรายไตรมาสที่เปิดเผยช่วงปลายเมษายน จาก Yum Brands ซึ่งเป็นบริษัทแม่ โดยดูจากการขายถึง 31 มกราคม ดูที่ระบบการขายทั่วโลกนะคะ แล้วก็ไม่รวมอัตราแลกเปลี่ยน โดยยอดขายแบรนด์ KFC นั้นนะคะ ลดลงไปเนี่ย 2% Pizza Hut ลดลงไป 9% แต่ปรากฏว่ายอดขาย Taco Bell ค่ะ เติบโตขึ้นมา 4% ค่ะ NPC เจ้าของ farnchaise นี้นะคะ มีหนี้มูลค่า 903 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และได้มีการเจรจาข้อตกลงนะคะ ปรับปรุงหนี้กับเจ้าหนี้หลัก คิดเป็นสัดส่วนเนี่ย เจ้าหนี้หลักเนี่ยอยู่ที่ 90% แล้วก็เจ้าหนี้รองเนี่ยอีก 17% เพื่อที่จะลดหนี้ของบริษัทค่ะ โดยที่เจ้าหนี้หลักนะคะจะได้เป็นหุ้นแล้วก็อาจจะได้รับเงินสดใหม่ที่อัดฉีดเข้าไป ทั้งนี้นะคะยังรวมถึงการขายร้านอาหารบางส่วนของบริษัทออกมาด้วยค่ะ ผู้บริหาร NPC นะคะกล่าวในถ้อยแถลงว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่สูงขึ้น และก็ระดับหนี้ที่มากเนี่ยทำให้เกิดความท้าทายแก่บริษัทค่ะ ภาระหนี้ของ NPC นะคะกดดันมุมมองการเติบโตของบริษัทออกไปมากกว่า 1 ปี บริษัทนั้นได้ใช้จ่ายไปกับการปรับรูปแบบหน่วยธุรกิจ ในขณะที่บรรดาเชนร้านอาหารนะคะก็ได้ขอให้เจ้าของ farnchaise รายนี้เนี่ยปรับปรุงแบรนด์ให้ทันสมัยขึ้น มีร้านอาหารประเภท farnchaise เป็นจำนวนมากในสหรัฐนะคะประกาศล้มละลายตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของไวรัส ซึ่งรวมถึงบริษัทแม่ของ Chuck E. Cheese และ Le Pain Quotidien ซึ่งเป็นเชนร้านเบเกอรี่ ทั้งนี้ค่ะร้านอาหารประเภท farnchaise พึ่งพาผู้บริโภคอย่างมากให้มาที่ร้านนะคะ แล้วก็ต้องเผชิญกับยอดขายที่ลดฮวบจากคำสั่งให้ปิดร้านเพื่อระงับในเรื่องของการระบาดโควิด -19 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ เอาละค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะคะกับ Pizza Hut ไม่ใช่เป็นตัวบริษัทเจ้าของแบรนด์นะคะ แต่ว่าเป็น farnchaise หลักด้วยนะคะ เป็นผู้ดำเนินร้านอาหารพิซซ่าฮัทที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็รายใหญ่ด้วย ก็ประกาศล้มละลายไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครตามมาเพิ่มอีกนะคะ ก็นี่เป็นหนึ่งในพิษของโควิด -19 ที่เกิดการแพร่ระบาด ซึ่งตอนนี้ก็ยังระบาดไม่จบด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆท่านนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็เป็นไปได้เนี่ยล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ด้วยนะคะ และถ้าเกิดไม่มีที่ล้างมือก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ต้องตั้งการ์ดเอาไว้ให้ดีนะคะ อย่าเพิ่งลดการ์ดเพราะว่าเชื้อโรคมันยังอยู่นะคะ มันยังรักษาไม่หายค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ใน episode หน้ากับปอมชาริดาพรหมโยธีใน Good Sharing ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ